ถ้าโยมเป็นคนตรงมีสัจจะ แล้วโยมจะเจริญรุ่งเรืองในชีวิต เพราะพอโยมพูดพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้ามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้าสอนอะไรโยมจะเชื่อ และถ้าโยมเชื่อพระพุทธเจ้าโยมเจริญแน่นอนอาตมารับประกัน นะเพราะพระพุทธเจ้ารู้จริง นะ พระพุทธเจ้าไม่มีการพูดเล่นพูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดทั้งชีวิต นะ พระเจ้ามีกายสมาจารที่บริสุทธิ์วจีสมาจารบริสุทธิ์มโนสมาจารบริสุทธิ์บริสุทธิ์หมดเลย หาที่ตำหนิไม่ได้ และท่านจะมาโกหกเราทำอะไร นะ ว่าเธอเนี่ยเธออยากจะรวยเธอต้องสร้างเหตุอย่างนี้ พระเจ้าไม่โกหกเราแน่นอน ท่านเป็นถึงลูกกษัตริย์ ออกจากเรือนมาบวชไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน เข้าสู่อาชีพขอทาน นะ นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสผ้าที่ย้อมด้วยน้ำฝาด มีบาตรจีวร นะมีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้องจีวรเป็นเครื่องบริหารกาย เสพเสนาสนะป่าตลอดชีวิตจนกระทั่งปรินิพพาน ไม่เอาอะไร จะมานั่งโกหกพวกเราทำอะไรว่าอย่างนี้เป็นความเจริญทางโลกแน่นอน ไม่เกิดประโยชน์และพระเจ้าไม่ได้ต้องการอะไรจากเรา นะ หมดความอยากหมดความต้องการแล้วท่านมีแต่สั่งสอนให้คนเนี่ย เจริญและหลุดพ้น จากความแก่เจ็บตาย ศรัทธาของชาวพุทธขอให้มั่นใจโยมต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์กับพระพุทธเจ้า นะ ที่พระองค์เรียกว่าตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน เลื่อมใสอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียวไม่มีคนอื่น นะ ถ้า เราทั้งหลายทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ย นะ พระศาสดาอุปมาเปรียบเหมือนบุรุษต้องการน้ำมัน ถ้าเขาเอาเมล็ดทรายเม็ดกรวด มาปะพรมน้ำแล้วเอามือคั้นเม็ดทรายเม็ดกรวดเขาไม่ได้น้ำมัน แต่ถ้าเขาเอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางประพรมน้ำเอามือคั้นเมล็ดงาเขาต้องได้น้ำมัน เพราะบุรุษคนนี้สร้างเหตุถูกต้อง นะ ดังนั้นเราต้องการน้ำมันเราต้องสร้างเหตุให้ถูกต้อง เราต้องการรวยต้องสร้างเหตุถูกต้องเราต้องการสวยต้องสร้างเหตุถูกต้อง เราต้องการ ทำที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลกสี่ประการต้องกลับไปสร้างเหตุถูกต้อง ถ้าเราต้องการสำเร็จสมปรารถนาพระองค์ตรัสไว้อีกพระสูตรหนึ่ง สร้างเหตุห้าประการ เหมือนกับธรรมสี่ประการเมื่อกี้แต่เพิ่มสุดสุตตะคือคำสอนของตถาคตให้มากไปอีกหนึ่งข้อเอง โยมจะได้ตามปรารถนาทุกเรื่อง ตายแล้วอยากไปเป็นพระเจ้าจักรพรรดิตายแล้วอยากไปเป็นเทวดาชั้นใดชั้นหนึ่งปรารถนาสำเร็จหมด หรือธรรมที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจในโลกในทิฏฐธรรมปัจจุบันนี้ก็สามารถสำเร็จได้ ต้องลองทำและลองทำอย่างต่อเนื่องเป็นปกติ และพวกเราจะเกิดศรัทธาที่อย่างลงมั่นรู้เลยว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ถูกต้องตรงจริง สิ่งต่างๆจะได้มาเอง ได้มาเอง